ออกไปเจอฟ้า ไปเจอทะเล เจอภูเขา ไม่ต้องหวั่นเศร้า ไม่ต้องระวังเศร้าใจ
ตอนนี้เฮาอยู่ตีนเขาครับ อยู่ตีนภูครับ กำลังเดินป่าตอนกลางคืนครับ กำลังย่างขึ้นภูครับผม ครับ วันนี้มากันสามคนครับ ข้างหน้าครับ ข้างหน้าครับ ครับผม ครับผม แม่สัมภาระเต็มกระเป๋าครับ ไปครับ มื้อนี้อากาศเริ่มอุ่นขึ้นครับ อากาศเย็นตอนคืนครับ ตอนกลางเว็นนี้เริ่มฮ้อนครับผม เฮาละขึ้นไปผูกเปลตั้งแคมป์ กางเขียดน้อยครับมื้อนี้ แม่ ขึ้นเบิ่งเขียดน้อยนะครับ นอนป่าครับ สัมผัสธรรมชาติ พรานมานำมื้อนี้ครับผม หมาพรานก็มี <laughs> คนในพรานก็หมาครับ พีพีเซนิก เอาขวา มีทาง มีทาง เอาขวา เอาขวา ตีนเขานี่มีทางครับ เป็นห้องเป็นทางครับ หมาพรานเฮาครับ เอาขึ้นเลยตัวเดียว อาราเบิล ไปก่อนแล้วบ่ โอ้ หมาพรานครับ ไปก่อนนะครับ เริ่มทางดังละครับ เมื่อย สวัสดีครับผม ตอนนี้เฮาย่างขึ้นมาได้ครึ่งทางครับ แค่ครึ่งทางครับ ชีวิตขึ้นลงครับผม เหลืออีกครึ่งนึงครับ เราต้องลงครับ ขึ้นแล้วก็ลงจากฮอดครับผม ไปครับ เดี๋ยวนี้เฮาพาไปผูกเปลตั้งแคมป์ หาการเขียดน้อยครับมื้อนี้ เพราะว่าอากาศเริ่มอุ่นขึ้นนะครับ ตอนคืนเย็น ตอนเว็นฮ้อนครับตอนนี้ หลังจากอากาศหนาวมาช่วงหนึ่งนะครับผม ไปครับ เป็นอะไรบ้างครับผม สัมภาระครับแต่ละคน ลูกน้องครับ อันนี้เอามาฝึกครับนี่ครับ ตัวยังน้อยอยู่นะครับ ตัวนี้เอามาฝึกครับผม นี่กระเป๋าครับแต่ละคน นี่ครับ นายพรานใหญ่ครับผม นายพรานใหญ่ มาเพิ่นก็เอามาฝึกครับตัวนี้ อีกสองสามตัวก็กำลังออกดมกลิ่นครับ กำลังออกล่า
เป็นนี่บ่
ไปครับ ลงไปนี่ครับ ไปครับ เนี่ย เดี๋ยวค่อยนำ เห็นมาทาง แม่ง หมามันเข้ามา ไปครับ ลงครับนี่ ลงไปเรื่อยๆครับ กลางคืนกระทางก็ไม่ใช่เป็นทางนะครับ ช่วงนี้ใบไม้เริ่มร่นครับ ใบไม้เริ่มร่นแล้วครับ เข้าฤดูหนาว ไม่ได้ถึงครับ ร่อนมาต้นครับ เข้าฤดูแล้งครับผม ไม่ได้ถึง ไป บืนโน่นบ้านนี้ครับ โอ้ ชีวิตขึ้นๆลงๆครับ ขึ้นมานี่ครับ
ดูไม้อยู่ที่
ไปครับ อีกคนตามหมาไปแล้วครับ หมาเห่า เดี๋ยวเฮาขึ้นไปดังไฟครับ ผูกเปลรอ หาสถานที่นะครับ มาค่ำมามืดนะครับ เพื่อหาฟงหาฟืนครับ ตอนนี้ฮอดห้วยแล้วครับ น้ำยังมีนะครับผม น้ำยังมีครับ เขียดน้อยก็พอดองอยู่ครับ มันมีหลายอยู่แค่นั้นแหละครับ ฮอดห้วยแล้วครับ ห้วยนี้ครับที่เฮาพามาเซอเบ็ดปลาดุกครับ ที่เฮาพามาเซอเบ็ดปลาดุกห้วยนี้ครับ มีหลายคนเม้นถามนะครับ ว่าปลาดุกมีบ่อยู่ในภูในเขานะครับ มีนะครับ ผมถามผู้เฒ่าผู้แก่แล้วนะครับ มันมาจากตะเลอนะครับผม แต่เก่าแต่แก่นะครับ เขามาเฮ็ดไฮ่เฮ็ดสวนครับ อยู่ไกลๆ พี้ละครับผม ตรงนี้ห่างจากตีนเขาประมาณ ย่างประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ ประมาณ 1 ชั่วโมงครับผม เพิ่นขึ้นมาเฮ็ดไฮ่เฮ็ดสวนแล้วก็สมัยแต่เก่าครับ เอาปลาขึ้นมาปล่อยนะครับ เพราะว่าแถวๆ นี้มีถ้ำที่น้ำมีแห้งนะครับ น้ำลอดพื้นนะครับ อยู่ใต้ดินนะครับ เป็นหลืบหิน เป็นลำห้วยที่ขาดแล้วก็ไหลลงพื้นดินนะครับ แล้วก็มาผุดอีกทีนึง แล้วมีแห้งนะครับ ตลอดปีครับ ปลาก็อยู่ตรงนั้นนะครับ พอเอามาปล่อยแล้วก็แพร่ครับ ครับผม ครับ ปลาดุกครับ ปลาดุกก็ยังมีนะครับ ปลาดุกน้อยครับนี่ครับ ลอยอยู่ครับนะครับ ปลาดุกน้อยครับ เห็นไหมครับ ยังมีครับ ลูกมันครับ ยังมีทันเข้าถ้ำ เดี๋ยวเราได้บองผูกเปลให้แล้วนะครับ เดี๋ยวเอาแถวนี้ครับ
เบิ่ง ฮ้องมันก็ได้ยินเหรอวะตอนนี้
ลงมาจังเลย อันนี้ไปมาตึก ต้องเลยตัว
นี่คือประสูตรนี่นะ คือป่า
อันนี้อ่อน เป็นไง เป็นไง
นี่ นี่ตาเนี่ย
ตี คือจำได้อีกต้นฟัง ตีปีนครับ
โอ้
จำให้กันเลย
เติมจำเลย
รอบสองเลย
เอาแบบจำแล้ว
โอ้ย ไม่เห็นเลยจำเยอะ มือมันเลยได้ มือมันจะที่นายได้นายแม่ได้ครับ
กระป๋องนี้กินน้ำกันเนี่ย เพิ่นไม่ได้กินเองแล้วล่ะกระป๋อง
นี่กระป๋องเนาะแถม
ไม่ได้กินหนาวเต็มแง่งตอนเช้า ก่อนเช้า
ก็ยิ้มมือผู้เดียวเลยนะ
ลงในอ่างนี่นะ
เมื่อกี้ดูดหมดละ เด็กมันนั่นเลย
ปลาก็เยอะ อิ่มมาทางกิน
มาผมกินข้าวครับ อาหารมาแต่บ้านครับตอนนี้
เอ้า โอ้ เจ็บประเด็นจริง
จะประเดะได้ ไม่ได้เพื่อ
คือจะประเดะ
อิ่มก็ละ
คือจะอมไปทาง
เกือบบุดมันใหญ่โดดมาอ่ะ ยาวๆ
กินให้คนเบิ่งแล้วอ่ะนี่คือ มันปิดเน้นแน่นอน
โอ้ มันปิดเป๋ายังรู้
นี่เหรอ
เยอะ
นนเกม
มากินกับ
เดะย่ายแล้วเสียบ เดะจำเลย ยำกินก็มากิน ข้าวใหม่เจอ ปลานน
ปลาสีสงครามบ่
ปลาจีนอะไรนี่ ยังน้อยอยู่
ว่า ปลาทอด
มันเจ็บ
นั่นปลาทอดบ่
เนื้อมันอ่อนนะ
ว่าปลาทอดแต่อ๋อ
ลืมโทษ
เวลาลืมทอดก่อน
ปลาส้มจน ปลาเป็นตัว นี่ปลาเป็นตัว
ตัวกับเครื่องว่ะ
เล่นเลย เฮ้ย บิลลี่กินข้ากไหล มันบ้านลิ้นน่ะ
มันมีก็เห็นเนาะมีผู้เอาไม้แต่ไปผู้ออมมาเลย
มันใหญ่เลยอะ
เราเสื้อมาเลย ดูสิ
ฮะ
เสื้อมาเลย
กลางรุ่นนี้ก็อยู่ยาวเลยนะนี่
มีมือเลย
ลืมไปเลยที่
กาก็มองนะก็ตะเกียม ฝนเลยครับ ไปปะไปปะไปปะ
ไม่หักแล้ว
ซุ่มแน่แล้วมันจะครับ
อันนั้นระเบิดนะตัวนั้นน่ะ
โอ้ยตายทำ
โอ้
บางทีมันต้องได้ซ้ำรอบส่งแน่เลย กางผ้าใบกันแล้วครับ น้ำค้างแรงครับ ของไฟนะครับ ลูกน้องครับ เอาฝึก ทางนี้มีกลางครับผ้าใบครับ ข้างบนครับ ใบไม้นะครับบังครับ ข้างบนครับเขียดนะครับเขียดน้อยครับ เขียดหัวตาบครับ นอนแล้ว นี่ผ้าผืนน้อยพร้อมครับ นอนแล้วครับ นอนแล้ว
หมอมันไม่ปูขึ้นมาไว้บ่
อีกคนกลับไปแล้วครับ มีงานนะครับ มีภารกิจครับ กลับไปเฮ็ดงานก่อนครับผม อยู่กันสองคนครับทีนี้
อีกคน จะดิ้นมัน
ไฟ ไฟ
คือมันอีกหน่อยนึง
ตอนนี้เวลาตี 4 ครับผม เฮากลับแล้วครับ หาการเขียดเลาะเมืองทางนะครับ พอดีฮอดรถแจ้งครับผม ฮอดรถเช้าพอดีครับ เดี๋ยวเฮากลับแล้วครับ พรุ่งนี้มีภารกิจนะครับ มีงานรออยู่ เดี๋ยวกลับแล้วครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ครับ
ขึ้นดีเป็นสองสิ
สองคืนครับ อาจจะคืนเดียว คืนเดียว มาแล้วมีอยากกลับนะครับ ตามสไตล์ ไปครับ การขึ้นเรือเลาะทางครับผม